โอ้คนกินจังสิแซ่บบ่ได้ก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะราคา1,500ค่ะ คุณแม่จะตั้งแต่ราคา1,500นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันตึงตัวไปทุกอย่างค่ะ คุณแม่ก็สถานการณ์กำไรปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ สีพัดเทลค่ะเขาเรียกว่า มั่วไอกลีบบัวพัดเทลค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลนะคะ หมายเลข1นะคะ ค่ะลายสีนี้ขายดีมากเลยค่ะ ถามอยู่มาตลอดคุณแม่ได้มาเที่ยวละ 2-3 ผืนก็คือลูกค้าทักกันหมดนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลค่ะกลีบบัวพัดเทลค่ะ มันเป็นสีธรรมชาติ ค่ะเขาเรียกว่าสีพัดเทลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่ะกำไรปลาทูเข่งหนึ่งนะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ ทุกลูกค้าทุกท่านนะคะ FC ของคุณแม่ ทุกท่านค่ะ ราคา 1,500 บาทนะคะ ค่ะงานเข้าใหม่ค่ะ หลุดจำนำค่ะ ช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำมีเยอะมากเลยค่ะ ค่ะโทรหาคุณแม่ตลอดค่ะ ค่ะ เพราะว่าค่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะ มีแต่เอาผ้าไปจำนำคุณแม่ไปเอาผ้าวันนี้ค่ะ ไปนั่งรอจำนำกันเป็น10-20เรียงแถวกันเลยค่ะ ค่ะเรียงแถวกันจำนำผ้านะคะ วันนี้ค่ะ จำนำเขาให้แค่6 เดือน แล้วเขาก็หมดการถ่ายถอนนะคะ ค่ะ คือมาหลุดจำนำเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเจ้าตำรับนะคะ ต้นตำรับค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่บวรลักษณ์ค่ะ อันนี้ก็คือเรียกว่าลายดอกมะเขือปากกาต๊อบพื้นเป็นสีอ่อนหวานนะคะ ชมพูอ่อนหวานนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ลายดอกมะเขือปากกาต๊อบนะ ค่ะ คุณแม่ก็จะกลับภาพเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ติดธุระจะไปธุระอยู่ค่ะ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ เนื้อผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าไม่ใช่ว่า1,500จะเนื้อผ้าไม่สวยนะคะ ดีมากเลยค่ะ ปกติพวกนี้จะอยู่ที่ 1,800 1,900 นะคะ ราคานะคะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวค่ะ ค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ยิ่งเงียบค่ะมากค่ะ เพราะว่ามันมีการค่ะ ตึงกันเขมรนะคะ ชายแดนเขมรช่องจอมนะคะ ค่ะ มันมีการตึงกันมาก ตึงกำลังกันมากค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ย่ำแย่ไปทุกอย่างนะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ นี่ก็พัดเทลค่ะ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์4นะคะ พัดเทลนะคะ ค่ะ สีพัดเทลค่ะเขาเรียกว่ากลีบบัวพัดเทลนะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าพัดเทลค่ะ สีพัดเทลมันเป็นสีกลีบบัวพัดเทลสีธรรมชาติค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมี3ผืนนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคา 1,500 นี่ค่ะ เกรดดีนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ไม่ใช่ว่าของเกรดไม่สูงนะคะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันตึงตัวค่ะ ผ้ามันเยอะค่ะ ค่ะลูกคนขายส่วนมากมีแต่เอามาจำค่ะจำแล้วก็ ค่ะ อันดับหนึ่งจะคือ เงินมาก่อนนะคะ ทุกอย่างต้องเงินมาก่อน ซื้ออยู่ซื้อกินได้ทุกวันก็คือเงินค่ะ ค่ะพอกันนำมาเข้ามาจำกันเยอะวันนี้คุณแม่เห็นเข้ามาจำผ้าเยอะมากเลยวันนี้ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ 1,500 บาท ผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะ ค่ะ โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาท เลิศดูดูเด่นค่ะ
เป็นตรง
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ออกโทนชมพูหวานแหววนะคะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่วันนี้ค่ะ มีแต่สวยๆเลยค่ะ ผ้าหลุดจำนำค่ะ และราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่านะคะ ค่ะ ราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะ ต้นตำรับผ้าไหมสวยนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ ผ้าไหมราคา 1,500 ค่ะ มีอยู่แม่บวรลักษณ์นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ งานพรีเมียมเกรดเอเหมือนกันนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็น ค่ะ เป็นผ้าหลุดค่ะ นี่ก็ลายเต่างับนะคะ ราคา 1,500 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ลายเต่างับนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ 1,500 บาทนี่ค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะราคานี้ก็ พอหยิบพอจับนะคะเป็นของขวัญของฝากให้กับ ญาติผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์เกษียณก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะเป็นลายเต่างับค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะท่านที่อันนี้ก็ซื้อสะสมไว้เยอะๆก็ได้นะคะ ค่ะซื้อสะสมไว้เยอะๆค่ะแล้วก็เอาไว้ ขายช่วงมันได้กำไรช่วงออกพรรษามันจะมีราคานะคะผ้าพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ 1,500 บาทนะคะค่ะงานขาวดำดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะดอกผักขะแยงงานขาวดำค่ะ 1,500 บาทเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนา 1,500 บาทค่ะ
อืม
ค่ะเป็นลายดอกผักขะแยงนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะกลับภาพให้ดูนะคะ อันนี้อย่าอยู่อย่างแบบนี้นะคะแต่ว่ามันไม่เป็นไรค่ะมันเป็นช่วงค่ะเวลาเราพับกลับมาแบบนี้ค่ะมันก็เป็นงานขาวดำเหมือนกันนะคะ ค่ะเขาทอแบบเจจัวค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะลายดอกผักขะแยงค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะหนานิ่มแน่นค่ะเพราะว่ามันเป็นงานสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะลายดอกผักขะแยงนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ก็พัดเทลเบอร์9นะคะเขาเรียกว่าสีพัดเทลนะคะได้มา3ผืนเที่ยวนี้ค่ะเจ้าเดียวนี้แหละทำแต่สีพัดเทลค่ะ สีธรรมชาติค่ะกลีบบัวพัดเทลนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะชมพูไอสีกลีบบัวพัดเทลค่ะ ค่ะพัดเทลเนี่ยค่ะพวกนี้เป็นสีธรรมชาติเขาเรียกว่าสีพัดเทลนะคะ 1,500 บาทค่ะเป็นงานหลุดจำนำค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ นี่ก็สวยค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะหมายเลข10นะคะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกงานไหนบุญไหนก็สวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ 1,500 บาทนะคะ เป็นลายดอกมะเขือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ สนใจลายไหนเบอร์ไหนนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ย่อมเยาเป็นราคาที่ต่ำสุดแล้วค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็ดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ เป็นเขียวค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเขียวค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเป็นงานเกรด A เหมือนกันนะคะ ราคา 1,500 นี่ค่ะ แต่ช่วงนี้ เศรษฐกิจมันตึงตัวค่ะ ทุกอย่างมีแต่เข้าโรงจำนำหมดเลยค่ะ คุณแม่นี้ค่ะ ผ้านี้เป็นผ้าร้านเท่าแก่นะคะ ไม่ใช่โรงจำนำนะคะ เท่าแก่รับซื้อผ้าไหมค่ะ ทั้งรับทั้งจำทั้งซื้อทั้งขายทุกอย่าง ใครจะจำก็จำใครจะขายก็ขายนะคะ ค่ะเขาจะหมุนทุกอย่างค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่น ค่ะ 1,500 บาทนะคะ
เบิ่งโลโซ่จะเข้าไปเบิ่งเบิ่งออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งแชร์ได้ เอาไว้ข้างในก่อนตัวนี้ มันบ่ติด
ค่ะนี่ก็ดอกมะเขือปากกาต๊อปเหมือนกันนะคะหมายเลข13กับหมายเลขอันนี้ค่ะ11ค่ะ
ส่งของก่อน
1,500 บาทค่ะ ผ้า3ตะกอความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะ มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะผ้า3ตะกอค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ ค่ะเป็นผ้าผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ เต็ม2เมตรนะคะ การซื้อการขายต้องทำผ้าให้เต็ม2เมตรนะคะ ถ้าไม่เต็ม2เมตร ทางร้านจะไม่รับซื้อนะคะ ค่ะต้องเต็ม2เมตรค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนี่ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นลายดอกมะเขือค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับวันแม่ก็เตรียมตัวนะคะ ค่ะเตรียมหาเตรียมซื้อไว้เลยนะคะ ค่ะอีกเดือนหน้าสิงหาก็เป็นวันแม่ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายค่ะเขาเรียกว่าลายนาคีนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นคุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะนาคี 1,500 บาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนาคีนะคะ ค่ะยาย่าใส่แสดงหนังเรื่องนาคีก็เลยใส่ผ้าผืนนี้เป็นลายนาคีค่ะเหมือนลายนั่นแหละค่ะเหมือนลายลิซ่านั่นแหละคนดังใส่ก็ต้องใส่ชื่อมันก็จะได้ดังเหมือนคนดังนะคะ ค่ะลายนาคีค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,500 บาทค่ะ ผืนนี้ก็ลายดาวล้อมเดือนนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ 1,500 บาทเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ค่ะแต่ว่าผ้ามันเยอะช่วงนี้ค่ะหลุดจำนำเยอะมากเลยค่ะ ค่ะคุณแม่เห็นเขาไปนั่งแล้วค่ะไปนั่งรอจำแล้วค่ะตั้งเป็น20ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะเรียงแถวกันรอจำเลยค่ะเพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีตึงตัวไปทุกอย่างนะคะ ค่ะสุรินทร์ยิ่งค่ะยิ่งมีการ ค่ะตึงกำลังกันนะคะปิดชายแดนกันค่ะแล้วก็เงียบไปทุกอย่างค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะชายแดนช่องจอมปิดแล้วค่ะ ค่ะบ้านของคุณแม่ก็คนสุรินทร์นะคะคุณแม่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าผ้าไหมสวยสุรินทร์นั่นแหละค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,500 บาทค่ะลายดอกแก้วใหญ่ค่ะพื้นผ้าเป็นสีค่ะน้ำตาลค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะสีน้ำตาลสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นใส่ออกบุญไหนก็สวยค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะงานเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะคะราคา 1,500 นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะของมันเยอะค่ะ ค่ะลายดอกแก้วใหญ่นะคะ 1,500 บาทค่ะ ถ้าคนไหนมีตังค์หน่อยนะคะซื้อไว้ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ซื้อไว้เยอะๆค่ะ เราเอามาปล่อยช่วงมีราคาก็ ค่ะก็จะได้ดีนะคะอันนี้ค่ะเรียกว่าลายดอกกระเจียวนะคะสวยนะคะ 1,500 บาทค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะเขาเรียกว่าลายดอกกระเจียวค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะไม่มีผ้าทอเครื่องนะคะลูกค้าถามมาเหมือนกันว่าผ้าทอเครื่องไม่ใช่ค่ะ ค่ะแม่บ้านธรรมดาสามัญไม่มีเงินซื้อเครื่องทอนะคะไม่ใช่ถูกๆนะคะเครื่องทอค่ะ ค่ะเครื่องละเป็นล้านบาทค่ะเป็นแสนเป็นล้านค่ะแต่ผ้าสามตะกอยังจะไม่มีปัญญาซื้อค่ะ ผ้าสามตะกอก็ฟืมเขาเรียกว่าฟืมทอผ้าไหมนี่แหละ สามตะกอก็อย่างนี้ก็ฟืมก็ราคาอยู่ที่1,000 2,000ยังจะหาเงินซื้อยากแล้วค่ะ เครื่องทอมันเป็นแสนเป็นล้านค่ะลูกค้าต้องเข้าใจนะคะไม่มีเครื่องทอนะคะ ค่ะเป็นผ้าทอมือค่ะทอกี่ค่ะเรานี่แหละทอมืองาน handmade นี่แหละค่ะอันนี้ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานค่ะเรียกว่าลายนางงามนะคะพื้นผ้าเป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะงานเข้าใหม่นะคะวันนี้ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ 1,500 บาทค่ะ สายหมายเลขผิดหมายเลข19 18แล้วก็19หมายเลข19นะคะตัวนี้นะคะเป็นหมายเลข19นะคะ ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ
นี่ครับ
ยกมายกมา
ไม่ได้แพ็คของให้เราอยู่ ใครนี่เอาเงินหน่อยๆเดี๋ยวบอกให้ง่าย
เบาๆเอาขึ้นมานี่ งานแม่ไล่ของเลยนี่อยู่ในเครื่องไล่เดี๋ยวนี้
อยู่ตรงไหนเนาะ ไม่ได้ค้าเขา
ตรงไหนก็ได้หมดนั่นแหละ อันนี้ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่เหมือนกันนะคะเบอร์30หมายเลข30ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ
ของแม่จะเข้า
1,500 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ
กินเดียว
ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นงานหลุดจำนำค่ะผ้าสวยนะคะ ค่ะมีแต่สวยๆค่ะแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าผ้าไหมสวยสุรินทร์จ้า
ลืม ลืมซอย
ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายข้าวหลามตัดนะคะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะผ้าราคานี้ค่ะพอเอื้อมมือถึงนะคะ ปกติคุณแม่จะมาขาย 1,600 นะคะเคยขายแต่ 1,600 แต่ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะคุณแม่เอากำไรปลาทูเข่งหนึ่งนะคะเข่ง50 บาทนะคะ ค่ะกำไร50 บาทค่ะแต่ละผืนค่ะ ค่ะค่ารถค่าน้ำมันก็หมดไปแล้วค่ะแต่ว่าทำยังไง ทำอยู่ให้อยู่รอดอยู่ได้กินเป็นวันๆไปก่อนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
30
อันนี้ก็สวยค่ะนี่ก็ดอกแก้วมาใหม่นะคะ ค่ะหมายเลข28ค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศดูเด่นนะคะ นิ่มหนาแน่นค่ะผ้าเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เอาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็เหมาะสมนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะตัดชุดแสกชุดเดทก็เหมาะสมมากค่ะ ค่ะวันนี้คุณยายใส่ชุดแสกนะคะวันนี้คุณยายแปลผ้าค่ะกลับมาก็มาไลฟ์เลยค่ะ ค่ะคุณแม่จะไปธุระต่างจังหวัดค่ะ ค่ะก็เลยรีบหน่อยนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะไอค่ะ ค่ะชอบเบอร์ไหนหมายเลขไหนก็โทรทักนะคะให้โทรทักโทรบอกคุณแม่ค่ะว่าหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะให้ลูกค้า add ไลน์ค่ะคุณแม่จะได้ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะเพราะว่าส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์เราจะได้เห็นกันนะคะเวลาโทรศัพท์โทรมาคุยกันได้แต่มันไม่เห็นไลน์ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าหน้านางปูมค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกหน้านางปูมค่ะมันมีหน้านางปูมค่ะ ค่ะลายนี้ก็สวยค่ะลายดอกแก้วค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะให้ลูกค้า add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะลูกค้า add ไลน์กับไอคุณแม่นะคะ
ไปสมอง
ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะเป็นเบอร์โทร ค่ะเพราะว่าเราจะได้ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แล้วก็หมายเลข24ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดาวล้อมเดือนนะคะ 1,500 บาทพื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสวยค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะช่วงนี้ราคาพอจีบพอจับนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากคุณแม่บ้านผ้านี้ก็ท่านไหนที่ขายผ้าไหมก็ ค่ะพอหยิบพอจับไว้หลายๆผืนนะคะเพราะว่า ค่ะช่วงมันมีราคาก็เราก็ไปดีดราคาได้ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายพวงหลอดไฟนะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดค่ะกดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะลายพวงหลอดไฟค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ add ไลน์นะคะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็ส่งภาพนิ่ง ให้ดูทางไลน์ค่ะอันนี้ไลน์เขาเรียกว่า ลาย นพเก้าค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะลายนพเก้าค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะก้าวหน้าก้าวหลังก้าวดีก้าวเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะลมนิดหน่อยค่ะ ค่ะ 1,500 บาทงานเข้าใหม่นะคะวันนี้ค่ะคุณแม่เป็นงานเข้าใหม่ค่ะ ค่ะผ้าหลุดจำนำค่ะ เยอะมากช่วงนี้ค่ะเยอะมากเลยค่ะ โทรหาแต่คุณแม่มาเอาผ้าไปช่วยขาย อันนี้ก็ลายดอกแก้วค่ะของเก่าของโบราณลายดอกแก้วนะคะ ค่ะเนื้อพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ รหัส23นะคะลายดอกแก้วก็สวยนะคะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าของเราค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะใส่ออกงานไหนก็สวยบุญไหนก็สวยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะ ค่ะยาว2กว้าง1ค่ะมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ 1,500 บาทนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะหมายเลข27ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะนิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนปกติผ้าจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ถ้าช่วงนี้มันเศรษฐกิจตึงตัวค่ะจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นจังหวัดชายแดนนะคะ ค่ะที่กำลังตึงกำลังอยู่ทุกวันนี้ค่ะคือบ้านของคุณแม่จังหวัดสุรินทร์นั่นแหละค่ะ ค่ะเศรษฐกิจก็เงียบมากเลยค่ะปิดช่องค่ะปิดทางแล้วค่ะปิด ค่ะปิดชายแดนแล้วค่ะ ไปมาหากันไม่ได้แล้วค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะที่ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านค่ะอย่าปวดแข้งปวดขานะคะ สวัสดีค่ะ